ศาสนาไม่มีคำสั่งไม่สั่ง ไม่ห้ามไม่แต่ส่วนเราทำได้ พอโยมต้องมีอย่างนั้นแน่นอนต้องมีปัญหา ไม่มีทางต้องมีแน่นอนได้ยินดีรับด้วย จะยุ่งอะไรวุ่นวายมากดีมากเลยกันนักหนาไม่ปล่อยโอกาสทันทีได้ ได้รักษาได้ ใครทำไม่ถูกเอายอมรับเขาทำไม่ถูกเราทำถูกก็ได้ แต่มอบเลยเนี่ยว่าว่าว่าเราไม่รู้เรื่องโอ้ขอโทษนะเอาฝึกอย่างนี้ก็ได้ เราเป็นมนุษย์แล้วโยมได้มีโอกาสดีมากเลยกันนะ รักษาความดีได้ขันติเป็นสำคัญและโยมต้องมีปัญหา ไม่มีทางต้องมีแน่นอน จะหนักระเบาเท่าไหร่และแต่เราสร้างเราเองสร้างเหตุชาติก่อนได้ เป็นอะไรแน่นอนเลยเกินจะว่างหายไม่ให้ประความหวังแต่ยินดีรับได้ฝึกได้ทำให้ง่ายขึ้นอย่างนั้นนะอย่ายุ่งไม่พูดแน่นอนโยม อย่ายุ่งเป็นคำสั่งด้วย ไม่มีทาง เราจะพูดจะแสดงอย่างนั้นนะไม่ ทำดีได้โยมขออย่าน้อยใจเราเป็นฝึกได้โดยไปง่ายง่ายขึ้นได้เป็นไปได้แน่นอนไม่มีทางจะมีอย่างนั้นเบากว่า ใครทำผิดใครทำไม่ถูกไม่ดีไม่งามเอายอมรับเขาทำไม่ถูกไม่ดีไม่งามเรารักษาความดีได้ แต่อย่ายุ่งไม่พูดแน่นอน เสียมากเลยก็เนี่ยนะนะฝึกได้ได้ยินดีโอกาสได้ ว่าว่าเราเราไม่รู้เรื่องพอแล้วขอโทษนะ ไม่ใช่ผมไม่ใช่เป็นคนนี้นะไม่ใช่คนนี้นะไม่ใช่อย่าอย่าพูดอย่างนั้นต่อไปไม่ยินดีเขาพูดอย่างนั้นนะ เอายอมรับเขาพูดอย่างนั้นไม่หวัง เพราะความจริงเป็นอย่างนั้นนะเป็นอดีตแล้วรักษาความดีได้ไม่ได้ต้องปฏิบัติอย่างนี้เบากว่าได้โยม ถ้าปฏิบัติอย่างนี้ต้องเบาเบากว่าแน่นอนนะ ใครทำผิดเอายอมรับเราเหมือนกันไม่ผิดกันเราทำถูกได้ แต่เรื่องอย่ายุ่งอันนี้ไม่มีแล้วเป็นคำสั่งด้วยนะจริงๆไม่พูดอย่างนั้นต่อไปก็ได้ แต่ยินดีโอกาสได้โยม แต่ขอปฏิบัติอย่างนี้ในทางในศาสนาเบากว่าแน่นอนโยมไม่ยอมเป็นธรรมดาหนึ่งสอง สี่ห้าหกเจ็ดแปด ได้เป็นนี่พี่น้องกัน เราทำถูกก็ได้ใจร้อนในใจไม่เป็นไรถ้ายอมรับและไม่ยอมแสดงอย่างนั้นนะ ได้แน่นอนเลยก้นเบากว่าโยมโอ้ถ้าปฏิบัติในทางศาสนา เราต้องไม่มีทางจะต้องสัมผัส ไม่มีทางเบากว่า อันนี้เกี่ยวความงามโยมบางที่ดูที่นอนไม่หลับบางที่คิดตั้งฆ่าตัวตาย พอเป็นอะไรอย่างนั้นเงินในกระเป๋าไม่ค่อยมีและมีปัญหาอะไรเงิน หลายหลายคนอาจจะทำไม่ถูกกับเราก็ได้อันนี้ไม่ทราบ แต่ถ้าเป็นอยู่แล้วเป็นอดีตแล้วเราทำทำดีได้ไม่ใช่ และโยมจะตั้งใจดีอย่างนั้นนะเบาก็ได้โยมไม่ขออะไรกันดีมากเลยกันแล้วแต่เรา ไม่ใช่อะไรแต่ศาสนาสอนเราทำได้เอาวันนี้พอแล้วนะ แต่โยมจริงๆไม่ยอมเป็นธรรมดาไม่ใช่อย่างนั้นนะแต่แสดงความยินดีฝึกได้อย่างนี้แน่นอนเบาก็ได้ครับ วันนี้พอเลยกันนะพอมีกำลังใจเลยกันนะเอาสวัสดีโยมตั้งใจดีที่จะยุ่งไม่มี พอต้องมีอย่างนั้นเนี่ยไม่มีทางต้องมีแน่นอนและยินดีรับด้วย จะยุ่งเท่าไรวุ่นวายมากดีมากเลยกันต่อไปง่ายขึ้นอย่าว่างหาย เพราะความหาย หายไม่เพราะความมันไม่มีทางและยินดีโอกาสรักษาได้เติมได้ไม่ใช่ไม่ได้ขออย่าเป็นธรรมดาไม่ใช่ไม่เอาอีกแล้วถึงได้แน่นอนเลยกันนะ ใครทำผิดเราทำถูกก็ได้ และแต่เราไม่ใช่ขออย่าน้อยใจดีเอาสวัสดีทุกๆคนนะเอาได้แล้ว
ก่อนกลับกรุงเทพว่าจะไปหาท่านอาจารย์มาร์ตินอยู่ครับผม
อ๋อ แล้วจะอีกนานเท่าไหร่จะไปหาท่านนะ
ก็ไปได้เรื่อยๆนะครับ
อ๋อ แต่โยมเคยไปเมืองทองอันนี้เคยไปด้วยใช่ไหม
ไปครับครับ
แล้วโยมผู้หญิงเคยไปอันนี้โยมเคยไปไหม
เคยครับผม
ครับไม่ค่อยปฏิบัติเท่าไหร่ แต่โยมขออย่าปล่อยโอกาสดีมากเลยนะ
ปฏิ ครับผม
ที่อยู่ต้องมีปัญหาไม่มีไม่ได้ ต้องมีแน่นอนและขันติได้รักษาได้เติมได้อย่ายุ่งไม่พูดแน่นอนนะ
ครับผม ครับผม
จะยุ่งเท่าไรดีมากเลย ไม่ใช่โยมดีมากเลยยินดีก็ไปฝึกอย่างนี้ยินดีฝึกนะก็ไปง่ายขึ้นง่ายขึ้นนะ อืมเอาสวัสดีทุกคนนะ